อานิสงส์ของการฟังธรรมก็มีตั้งหลายอย่างเนาะคนที่ไม่เคยรู้ก็ได้รู้คนที่รู้แล้ว ก็ได้รู้ขึ้นไปอีกคนที่ยังลังเลสงสัยไม่แน่ใจ ก็ได้ไขข้อสงสัยทำความเข้าใจ ถ้าในอนาคตยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าธรรมะนั้นน้อมสู่จิตสู่ใจของคนคนหนึ่งเขาก็อาจจะสามารถปลดเปลื้องความทุกข์ในใจได้หลายคนคงเคยเป็นเหมือนกันเนาะว่าเอ้ยมันแก้ไขไม่ได้ความทุกข์มันบีบบังคับความไม่แน่ใจความลังเลความอะไรต่างๆมันทำให้เราวุ่นวายอยู่ในใจ แต่ว่าอะไรจะเป็นตัวที่ทำเราผ่านพ้นความรู้สึกนึกคิดปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ได้ ต้องอาศัยอะไรดี อาศัยสิ่งวัตถุต่างๆอาศัยได้ไหม ไปหาอาหารกินไปดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวสถานที่ต่างๆมันก็ยังช่วยไม่ได้นะ เนาะมันช่วยผ่อนคลายนิดๆหน่อยๆอาศัยเพื่อนล่ะเพื่อนเราก็ยังทุกข์อยู่อาศัยพ่อแม่ล่ะเขาก็ยังทุกข์อยู่อาศัยครูบาอาจารย์ได้อบรมธรรมะสั่งสอนได้บอกกล่าวเล่าขานได้นำข้อคิดคติธรรมเล็กๆน้อยๆมันก็สามารถ ปลดความทุกข์ในใจของเราได้บางครั้งน่ะ เราก็อาจจะคิดว่าทรัพย์สินสลิงคารสิ่งต่างๆมันเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเราได้มาก แต่ความจริงแล้วธรรมะหรือว่าสติปัญญา ต่างๆเหล่านี้น่ะจะเป็นตัวสำคัญที่สุดเลย ใช่ไหมเขาถึงบอกว่าถ้ามีทรัพย์แต่ว่าปัญญาไม่สามารถที่จะพาตัวเองให้รอดพ้นจากทุกข์ได้แต่ถ้าเรามีทรัพย์ด้วยมีปัญญาด้วยทรัพย์นั้นก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยคนมีปัญญาก็สามารถใช้ทรัพย์นั้นในทางที่จะเกิดคุณเกิดประโยชน์ได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะ